ถ้าเราได้มาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ ก็อดไม่ได้ที่จะหาสวนทุเรียนนะครับ ที่จะเข้าไปถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อยฮะ และก็ถือได้ว่าผมโชคดีนะครับที่ได้พบเจอกับเจ้าของสวนนะครับ
ตอนนี้เรามาที่สวนทุเรียนนะครับ สวนพวงมณีฮะ สวนพวงมณี โว้วทุเรียนเยอะแตะแตะเขาปลูกเป็นดอนดอน
ทุเรียนทุเรียน
ตรงโน้นก็ทุเรียนแหมแล้วก็นี่นี่คาเฟ่คาเฟ่นี่อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้คือต้นแม่เสียดายไม่กินนี่มาดูคาเฟ่ข้างใน
ต้องขอขอบคุณป้าตาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับทุเรียนครับ
อันนี้มันเป็นต้นที่มันหักเขาเรียกอะไรลมหัก
อ๋อ
ลมหักมันก็เหลือ
สวยเลยอ่ะ
มันก็รัดตรงนี้ขึ้น อายุมันเยอะแล้วเจ็ดแปดสิบปีแล้วค่ะ
โอ้อันนี้เขาให้ลูกไหมให้ผลผลิตไหม
โอ้ดกทุกปีเลยค่ะเนี่ยข้างล่างข้างล่างเนี่ย
สวยมากเลย
ดกทุกปีเลย
คุณป้าใส่ปุ๋ยอะไรครับ เป็นปุ๋ย
ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีค่ะ
เอาผสมกันสารกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจะเป็นคนตัดหญ้าเนี่ยหญ้าขึ้นสูงไหมไม่สูง
เออ
การคุมต้นอย่างนี้ไม่สูง
เฉพาะแปลงนี้จะไม่ค่อยสูง เพราะว่ามันเหมือนอยู่บ้านคนงาน
อ๋อ
แต่แปลงไกลๆก็อาจจะมีสูงบ้าง
แสดงว่ามีหลายแปลงเนาะเนี่ยคุณป้าครับผมอยากถามว่าเนี่ยขาวๆนี่เขาคืออะไรครับ ผมก็ว่า
มันไม่ไม่
มันมันโก้ง
ไม่อะไรอะมันเป็นเหมือน
เป็นลาย
ตะไคร่ลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่เป็นบ้านเรามันต้องชื่นๆอย่างนี้เนาะ
ชื้น
ถ้ามันแบบชื่นนี่ตายเนี่ยไม่มีฮะ
หน้าฝนน่ะ ไม่ใช่อะที่น้องก็พูดเมื่อกี้
ไม่มีเลย
ที่ว่าเป็นที่มันตายอาจจะแห้งน้ำหมอนเปาะน้ำมากนะ ปีที่แล้วอะน้ำแห้งมากเนาะของพี่อะมีมีอยู่แปลงที่ที่มัน
อ๋อ มันชื้น
เกือบจะทิ้งแล้วคิดว่ามันตายอะไม่อะน้ำพี่ขนน้ำใส่อะคิดดูดิจ้างลูกน้องวันห้าร้อยวันห้าร้อยเราขนอีกหกเที่ยว วันหนึ่งยี่สิบยี่สิบหกเที่ยว ทุเรียนเจ็ดไร่ พี่เอามารอดได้อะรอดได้จนชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็เห็นว่าเราขนน้ำน่าดูเลย น้ำมันไม่มีอะมันเจาะเจาะก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
แล้วแล้ว
ก่อนเราเช่าเช่าเช่าสระเขาตอนนี้ทุกสวนก็เยอะสระที่เขาเช่ากันอ่ะมันก็ไม่พอกันเพราะทุเรียนมันเยอะของพี่ประคองมาได้ปีที่แล้วอ่ะเจ็ดไร่ร้อยห้าสิบต้น
แล้วตรงไหนที่เขาว่ารากรากเน่าเพราะใส่น้ำเยอะเกินไปงี้มีไหม
มันไม่ใช่อ่ะมันธรรมชาติของมันอ่ะถ้ามันจะเน่าอ่ะนะมันมันเอามันไม่อยู่อ่ะ
ไม่มี
อันนี้ทุเรียน
ต่อให้เก่งขนาดไหนร้านขายยายังเอาไม่อยู่เลย
อ๋อ
แล้วแต่อันนี้ต้นพวงมณี
จริงๆครับจริง มันไม่มีอะไรตายตัวเนาะ
ใช่ไม่มีอะไรตายตัวยาก
ไอ้ที่ว่าเก่งๆมาก็
ทั้งนั้นแหละเก่งๆยังไงก็โอ้ยเซียน แต่ถ้าพูดกันจริง ๆ นะ คนที่เขาดูแล
ดินปลูก
ที่ต้องดีเออ ดินมีส่วนใช่ใช่น้ำ
ลม พายุ
อ๋อ
ต้นเนี่ยต้องคอยดูเลยนะ ถ้าจริงๆอ่ะเช้าต้องเดินดูเลย มันจะเห็นน้ำเยิ้มตอนช่วงเช้า น้ำมันจะออกที่ลำต้น ถ้าต้นมันเริ่มจะเน่าอะไรแบบนี้นะ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแล
มันจะออก ใช่เรื่องจริง พอน้ำเยิ้มเนี่ยเราต้องขุดลำต้นแล้ว แล้วก็ทายามันมียาที่ฆ่าเชื้อรา
โอ้
บางทีทาสามครั้งอยู่บางทีก็ไม่อยู่มันก็จะตายบางทีมันก็ลงราก
นึกว่าง่ายเหรอ
มันแล้วแต่ถึงบอกถ้าอย่างนั้นอะหมอนทองมันก็ล้นตลาดไปแล้วปลูกกันเยอะแยะแต่มันตายนั่นแหละ
เห็นเขา เห็นเขาตอนกันไปปลูกไปปลูกโอ้เชียงใหม่ลำพูนก็ปลูกปลูกเอาเหอะ
เดี๋ยวนี้ฮะนี่
ถ้าสาวๆใหม่ๆมันก็ยังดีอยู่เพราะมันยังไม่ได้เคยมีลูกอะไรมันก็ดีเดี๋ยวพอมีลูกสักปีสองปีเอาแล้วเริ่มแล้ว
แม่น ใช่ เอาแล้วตาม
คนนี้ครับคุณป้า
ลูกมา
ภาษา
กะว่าจะเอาโตพรุ่งนี้เลยซื้อซื้อมาต้นละเท่าไหร่ก็
อ๋อซื้อต้นใหญ่เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นถ้า
<laughs> กะจะเอาโตพรุ่งนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นอย่าปลูกหมอนทอง
ผมปลูกไปแล้วอ่ะหมอนทองอ่ะ
<laughs> มันช้าใช่ไหม
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ช้าหมอนทองเร็วสามปีสี่
มันมันเปาะอ๋อ
มัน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 
ปีก็ให้ลูก
อ๋อ
มัน
ปีสามถ้าเจริญเติบโตดีมันก็ให้
มันมันขี้โลก
มันขี้โรคปลูกพันธุ์พื้นบ้านดี
อ๋ออ๋อ
เพื่อนบ้านอ่า
กว่ามันไม่ขี้โรคเนี่ยอย่างพันธุ์
อ่า
อ๋อ
พวงมณีเนี่ยมันไม่ขี้โรค
อ๋อแต่ผมเคยกินแล้วพวงมณีมันเม็ดมันใหญ่ป่ะ
เออเม็ดมันใหญ่
มันเนื้อมันนิดเดียวอ่ะ
แต่ต้องได้ลูกใหญ่ถ้าได้ลูกใหญ่เนื้อมันก็เยอะ
ต้องต้องต้องลูกใหญ่ๆใช่ไหมอ๋อก็ว่ามันทำไม
ใช่ ลูกใหญ่เนื้อมันก็ มันไม่ใช่ว่าเป็นพันธุ์มีแต่ลูกเล็กอ่ะเพราะ
อ่า
ลูกแม่ง
มันเป็นพันธุ์ที่มันติดง่ายลูกเนื้อลูกมันจะเยอะ
นี่ ลูกมันสองคนยังไม่ดูนะแล้วจะเอาพวงอะไรไปปลูกไอ้เหี้ยพวงกระโปกมึงอะดิ
เออ
เออ
เอาไปตามพี่ชายไป
เออได้ ได้ความรู้เว้ย
ได้ความรู้
มันยากหมอนทอง
อ่ะอันนี้กี่
มังคุด
ไม่
มังคุด
กี่ปีมันถึงจะออกลูก
มังคุดอะไรเหรอมันก็แล้วแต่อีกอะ
แต่ของผมมันตอนนี้จากต้นแค่นี้นะตอนนี้ขึ้นอย่างนี้ละขึ้นเลยอย่างนี้ละอ่ะแต่แต่ปลูกแบบให้มันรับแสงแดดเยอะๆเลย
เล็กๆอะยังไม่ออกเออยังไม่ออกเออยังยัง ใช่ มังคุดอะง่าย
อ่ามังคุดง่าย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
แสดงว่าได้กินละอย่างนั้นนะมังคุดนี่ได้กินแน่นอน
ปลูกไปเดี๋ยวโตเดี๋ยวก็ได้กินมังคุดมันง่ายแต่ทุเรียนอะมันยาก
อ่า อ่า
แต่ผมสังเกตนะต้นไม้แถบเนี้ยจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแบบ
ดินอัน
อ๋อชื้นอะ
ตะไคร้เออมันชื้น
อันนี้อันนี้ดินอะไรฮะดินทรายหรือว่า
ดินร่วน
มันเป็นดินเฉพาะของที่นี่เลยนะ
บางคนเขาก็บอกอะไรนะไอ้ดินดินภูเขาดินลูกรัง
ภูเขาไฟ
ก็ได้
ก็ได้
ถ้าดินเหนียวก็ไม่ดีมันแน่นมันไม่คาย
ไอ้
มันไม่คาย ถ้าเป็นดินเหนียวอ่ะ
อ่า
มันไม่คายความชื้นไงมันแน่นของพี่มีอยู่แปลงเหมือนกันที่มะขามอ่ะ
อ่า
มันก็ปลูกได้อยู่แต่มันเขาว่ามันไม่ค่อยดีดินมันคายความชื้นยาก
อืม
แล้วผมจะเอาดินทรายเข้าไปใส่เนี่ย
ได้
เพราะว่าคือ
เนี่ยเดี๋ยวนี้หมอนทองก็ใช้ดินเนี่ยใช้ทรายเข้ามาช่วย
คือจะเอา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 
ให้มันไม่แฉะ
เอา โคลนอ่ะ
เออได้ได้
อ่า
แล้วครับอ่ะ
เนี่ยพี่ยังจะดูดจากคลองมาใส่ในตรงไหนที่มันต่ำดีของพี่ข้างนอกแปลงนอกมีอยู่ล็อกเนี่ยสี่ห้าต้นอ่ะ
อ๋อ
อ่า
มันแฉะ
อ่า
ที่ที่ที่ผมเห็นเขาทำเป็นกองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วปลูกข้างบนเนี่ยอันนี้คือดีไหม
พี่เอา สมัยนี้ก็ทำแบบนี้
ทำอย่างนี้หมดเลยใช่ไหม
ทำอย่างนี้หมดนี่สมัยสวนสมัยโบราณก็
แค่นี้คือสวนสมัยโบราณครับเนี่ยเห็นไหมปลูกปลูกเลย
ขุดปลูกเลย เขาเรียกขุดหลุมขี้ปลูกเลยแต่สมัยนี้ก็ยกโคกเพื่อว่าให้มันสะเด็ดน้ำไง
อ่าคุณลงสิ อ๋
อ่า
รากมันไม่แช่อยู่กับน้ำมากไงมันลอยขึ้นมาหน่อยสมัยนี้เป็นแบบนี้หมด
อ แต่ของปูเปงนี่ จะใช้คำว่าโคกไหมเพราะมันน้อยเดียว
ใช่โคกโคกใช่สมัยนี้ก็เรียกยกโคก
คือคือ
ใช้แมคโครตักยกโคกอ่า
คือ
โคก
คือของพี่นี่คือหมายถึงว่าเดี๋ยวพี่จะเสริมโคกออกอีกได้
เออ <laughs> จะเติมโคก
ได้
อ่า
ได้ที่เรายกโคกไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเดิมดินเข้า
เติมโคก อันนี้คือโคกใหญ่
ดินก็
ไปเสริม
ขนาดอันนี้คือโคกใหญ่คือ
เสริมอ่า
ได้
โคกโคกโคกข้างหน้าใหญ่ใหญ่มาก
โคกใหญ่ส่วนมากจะทำโคกใหญ่รุ่นใหม่ปลูกจะทำใหญ่
ใหญ่เลยโคกใหญ่เลย
ใช่
มันไม่ใช่น้อยๆเลยแบบ
ใช่
สุมาเตอร์ไอ้ยเหมือนกับฮงซุยเลย
เออ
อย่างนี้เลยอะ
ใช่ใช่
สูงเลยอ่ะ
สมัยนี้ก็จะทำสูง
ยังไง
หมายถึงว่าถ้าจะมาเที่ยวสวนที่มันกินผลไม้ได้เนี่ยต้องมาเดือน
ต้องมาเดือนไหนครับเนี่ย
เดือนมันเอาแน่ไม่ได้บางปีนะสงกรานต์ก็เยอะแล้ว
มันร้อนไหม
ปีเนี้ยน่าจะช้า
ร้อนมากไหม
ปีเนี้ยน่าจะช้าเขาบอกฝนยาวค่ะ
อ๋อ ร้อนไหมร้อนมากไหม
ไม่ร้อน
สงกรานต์นะ
ไม่ร้อนหรอกต้นไม้เยอะ
อืม
เนาะไม่เชื่อว่าจะรับแดดขนาดนั้น
ใช่ใช่มันไม่ได้การ
เดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกสักรอบนี่มา
อย่างนี้ดีกว่าถ้าจะมา ดูใน
เพจ
ว่าช่วงไหนดีทางเพจจะลงนะ
ครับ
ว่าช่วงนี้ยังไงยังไงมันจะได้ไม่เสียเที่ยวมาไกลเนาะแต่มักจะบอกลูกค้าอย่างนี้แต่ละปีมันบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ว่าว่าช่วงไหนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ดีกว่า
มันร่มรื่นดีเนาะร่มรื่นดีเนาะร่มรื่นอ่ะ
ในสวนมันจะเย็นค่ะในสวนมันจะเย็น
ส่วนคนเหนือกับส่วนคนใต้นี่มันคนต่างกันเลยอะต่างกันครับ ส่วนคนเหนือมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ร้อนมาก
เอ้พี่ไปพี่เห็นสวนลำไยมันก็ร่มรื่นก็สวยดี
ไม่หรอก
ต้นใหญ่อะมันร่มรื่น
ป่าหญ้าป่าเยอะอะไรมันคนละอย่างกันเลยครับ มัน
เนาะอันนี้คือเรียบ
ดูเรียบอย่างนี้เลยอ่ะ
สวย
ก็ค่อยตัดถ้าถ้าช่วงบางช่วงคนงานมันขาดอะไรก็ก็อาจจะสูงนะตัดไม่ทัน แต่ถ้าช่วงนี้งานมันเริ่มเข้าที่คนงานก็ไล่ตัดไปเรื่อยๆ
พื้นที่มันเรียบเสมอกันดีจังเลย
เพราะ พี่จะไว้คนงานแปลงละ แปลงละสองคน
พี่สนใจจะไปปลูกลำพูนไหม
ฮะ
ผมมีอยู่สองร้อยไร่สนใจไหม
ลำพูน
โอ้ไปไม่ไหวอะค่ะ
ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว
แต่ลำพูนนี่ก็
น่าจะไปทำอะไรนะน่ะน่ะมีน้ำไหม
สปกอ่ะ
พี่ก็มีพี่มีที่ตากสปกพี่ปลูกยางอยู่จังหวัดตากสปกเหมือนกัน